นมัสการครับหลวงพ่อ วันนี้หลวงพ่อมาหาผม หลวงพ่อมีอาการอะไรครับ
การทางเดินอาหาร แห้งแล้วก็รู้สึกว่า เรามีลูกหมากโต แล้วก็การถ่ายเหลว ผมกินชุดที่หลวงพี่จ่ายไปอ่ะผมกิน ยาที่เป็นมะเร็งอ่ะ4 เม็ด แล้วก็ยาคู่กับเขาอ่ะที่เป็นทาง ลูกหมากอ่ะ4 เม็ดอันนี้ทาน2 ครั้ง แล้วก็ทานไอ้ตัวที่เป็น ฟอกเกี่ยวกับตับอ่ะ อันนั้น4 เม็ดเหมือนกันไอ้นั้นอ่ะทานหลังตื่น แต่ทานครั้งเดียว ก็น้ำมัน ตัวนี้ผมหยอดคอ ทำให้รู้สึกว่าเสลดอ่ะมันแห้งเพราะผมนี่เป็นเหมือนกับกระเพาะนี่มันกะ มันมีเสลดจากกระเพาะแล้วผมเป็นโรคเดิมมาอยู่แล้วเป็นโรคเสื่อม เป็นโรคอักเสบจากเบาหวาน แต่ทีนี้ผมก่อนผมมาอยู่กับหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยผมเช็คในเลือดนะน้ำตาลไม่มีในเลือดแต่ในผิวหนังเนี่ย มันมี 18% ตามระบบของหมอ ทีนี้พอผมมาทำอะไรเนี่ยแผลข้างล่างเนี่ยมันเป็นแผลที่เกิดขึ้นจากการอักเสบ จากผลเดิมก็คือผมมีเชื้อราในตัว แล้วก็ทำให้พวกนี้ เจริญเติบโตขึ้น แต่เท่าที่มาดื่มยาหลวงพี่เนี่ยผมบอกว่า ถ้าผมกินต่อเนื่องตามหลวงพี่แนะนำและกินในโดส4เนี่ย ผมน่าจะหาย จากสิ่งที่เป็น เพราะระบบเท่าที่ฉันเท่าที่หลวงพี่จ่ายไปอ่ะ ผมระบบไทย มันไม่เหลวแต่มันก็นิ่มออกได้ดี ก็เลยว่ามันจะดีด้วยส่วนไหนไม่รู้แต่ว่าโดสตามจำนวนนี้ตามจำนวนที่ผมเล่ามาเนี่ย
ก็คือที่ผมจ่ายยาให้หลวงพ่อครั้งที่แล้วนี่เป็นครั้งที่ 2 ของการทานยาของวัดภูพร้าวนะครับ
ครั้งที่ 2 ครับใช่ครับ
กลับมาวันนี้ที่หลวงพ่อเล่าอาการให้ผมฟังนั่นคือ ได้รับผลดีจากยาวัดภูพร้าว
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมากครับดีขึ้นมาก
ดีขึ้น ไม่ได้ฉันยาที่อื่นร่วม
ไม่ที่อื่นไม่ได้ฉัน
ไม่มีเนาะ
ยาเบาหวานนี่ก็ไม่ได้ฉันจ่ายมาผมก็ไม่เคยฉัน
ครับ ก็คือโดยรวมแล้วคือได้รับผลดี
ครับได้รับผลดีมากครับ
จากการฉันยาของวัดภูพร้าวนะครับ
ครับ
วันนี้ก็เลยมาติดต่อรับยากับผมเป็นครั้งที่3
ครับ ครับเป็นครั้งที่ 3นะครับ
นะครับ ผมก็ขอขอบคุณหลวงพ่อมากๆที่ได้ แชร์ประสบการณ์เล่าเรื่องราวของการทานยาฉันยาวัดภูพร้าวแล้วได้ผลดี
ครับ
ซึ่งผมจะได้นำเรื่องราวที่ดีๆอย่างนี้ไป บอกต่อบอกกล่าวให้ คนที่ญาติโยมที่เจ็บป่วยอยู่หรือกระทั่ง พระสงฆ์ที่อาพาธอยู่
แล้วผมมั่นใจว่าคือผมมาเป็นคนที่รู้ว่า ยาเนี้ย กินในโดสที่มันพอดีกับร่างกายอ่ะ มันให้เวลามันแล้วมันจะหาย
ครับ
แบบนี้
ผม
ผมรู้แบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้จริงๆแล้วก็คนที่ผมเล่า คือเขาต้องมา ผมก็ไม่เล่าเยอะต้องมาเอง คุณต้องมาดู มาให้เขารู้มาสัมผัส
ผมก็ขออวยพร ให้บุญรักษา ให้หลวงพ่อมีธาตุขันธ์ที่แข็งแรง
ครับ
อยู่ในพระพุทธศาสนา สืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้ได้หลายๆพรรษานะครับ ครับผมครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจะได้จัดยาถวายหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ